ก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ฝนตก นะครับ ก็อากาศดีนะครับที่ในป่า นะครับเป็นทหารพรานนะครับไม่ได้สบายเหมือนที่ผู้คุณคิดนะครับพอเราใช้ชีวิตกัน ท่ามกลางสายฝนท่ามกลาง แสงแดดนะครับพวกเราอยู่ได้นะครับอยู่ได้ทุกสถานการณ์ นะครับไม่ว่าแดดจะแรงฝนจะตกหนักสักแค่ไหน นะครับ ของทหารพรานเรานะครับเนี่ยครับถ้าฝนตกก็ต้องอยู่แบบนี้นะครับบางทีนะครับไอ้ที่หลับที่นอนผ้าเต็นท์อะไรต่างๆนะครับรั่วอีก นะครับ เปียกอีก ไหนก็เปลอีกนะครับฝนก็สาดต้องทนให้ได้ทุกสถานการณ์นะครับก็คือพวกเราเป็นทหาร นะครับ คือเราเลือกที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับพวกเรารักในสิ่งนี้นะครับก็คือมันไม่มีอะไรลำบากนะครับก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็คือต้องทำให้ได้นะครับในเมื่อเราเลือกที่จะมาอยู่จุดตรงนี้นะครับคือ มอง ปัญหามองความลำบากนะครับให้เป็นแค่เม็ดทรายนะครับ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็ผ่านมันไปได้ นะครับ ก็ฝนตกนะครับ ทหารเป็นทหารนะครับก็เหมือนกันนะครับกับคนทั่วไปนะครับบางคนก็ทำงานอยู่ไกลบ้าน นะครับเวลาฝนตกก็คิดถึงบ้านคิดถึงพ่อคิดถึงแม่นะครับพวกเราก็เหมือนกันนะครับพวกเราก็มีความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน นะครับ เวลาฝนตกนะครับฝนตกหนักบางทีนั่งเปียกนั่งหนาวอยู่นะครับ คือมันทำให้คิดถึงบ้าน นะครับคิดถึงถิ่นที่เราจากมานะครับคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ นะครับ คิดถึงพ่อแม่พี่น้องคิดถึงทุกคนในครอบครัวนะครับ บางคนนะครับจากบ้านมาหลายปีนะครับไม่ได้กลับบ้านทุกครั้งนะครับที่มองสายฝนนะครับ จะทำให้คิดถึงบ้านนะครับผมไม่รู้ว่าทุกคนหรือเปล่านะครับแต่สำหรับผมนะครับถ้า ฝนตกทีไรนะครับมันทำให้ผมคิดถึงบ้านนะครับคิดถึงพ่อแม่บางคนนะครับก็ ทำใจยังไม่ได้นะครับบางคนก็ได้เข้ามาเป็นทหารช่วงแรกๆนะครับสิ่งแรกที่เป็นกันทุกคนนะครับก็คือคิดถึงบ้านนะครับเหมือนเป็นทหารเกณฑ์นะครับไปอยู่สัปดาห์แรก คุณจะคิดถึงบ้านเหลือเกินนะครับคุณจะไม่มีกำลังใจทำอะไรเลยนะครับเพราะว่าคุณยังทำใจไม่ได้ นะครับแต่ทุกคนนะครับ อยู่ไปสักพักนะครับเมื่อคุณเลือกที่จะมาอยู่จุดตรงนี้ ก็คือทุกคนต้อง ทำใจให้ได้นะครับและมีความสุขกับงานที่ทำนะครับ ถ้าคุณเลือกที่จะมาอยู่ตรงนี้นะครับคุณจงทำมันให้มีความสุขนะครับเข้าป่ามา2 วันนะครับวันนี้เข้าวันที่3ฝนตก นะครับ ก็ภารกิจในแต่ละวันนะครับ จะแดดออกจะฝนตกจะอะไรนะครับ ก็คือภารกิจต้องเดินต่อไปข้างหน้านะครับฝนตกลมจะแรงแค่ไหนนะครับ แต่ภารกิจเรายังไม่เสร็จนะครับ ต้องมีภารกิจที่จะไปทำต่อนะครับ ทุกคนก็ต้องไปทำนะครับ พวกเรามานอนไม่ได้นะครับเพราะเราเป็นทหารนะครับ จะลมจะฝนจะพายุอะไรก็ตามนะครับ คืองานต้องมาก่อนนะครับ ก็นะครับก็ส่วนคนที่ยังมีอคติอยู่กับทหาร นะครับ ก็เปลี่ยนเถอะครับเปลี่ยนจากที่คุณมาอคตินะครับ เปลี่ยนเป็นส่งกำลังใจมาให้พวกเรานะครับ มันจะ เป็นการดีมากนะครับ เพราะว่าไม่ใช่แต่พวกเรานะครับ ที่ลำบากเวลาทำงานเวลาฝนตกอะไรนะครับ ผมเชื่อว่าทหารทั่วประเทศนะครับ ก็เป็นเหมือนผมนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ ที่มาทำงานนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องการกำลังใจนะครับ ก็เปลี่ยนจากการอคติกับทหารนะครับ เป็นกำลังใจส่งมาให้พวกเรานะครับ จะดีมากเลยครับ กำลังใจนะครับ ถึงแม้เป็นแค่คำพูดเล็ก ๆนะครับ แต่มันทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ มีแรงมีกำลังใจที่จะสู้นะครับ ก็นะครับฝนก็ ซาลงบ้างแล้วนะครับ ผมก็ต้องไปทำภารกิจต่อนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากถึงคนไทยนะครับ ทุกคนนะครับ ช่วยกันนะครับ ส่งกำลังใจให้ทหารชายแดนใต้นะครับ ไม่ว่าเจ้าหน้าที่ทหารหรือตำรวจนะครับ ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ชายแดนใต้นะครับ ส่งกำลังใจมาให้กันเยอะๆนะครับ คือพวกเขาทุกคนจะได้มีกำลังใจนะครับ ในการปฏิบัติงานนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ